ครับท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงที่ 3 บอกข่าวเล่าขาน ยังอยู่กับผมครับพงษ์พัฒน์ด่านอุดมในเบรก 3 นี้จัดดำเนินรายการแทนคุณปิยพงษ์ชูประพันธ์นะครับ วันนี้ติดภารกิจนะครับ ก็เลยให้ผมมาดำเนินรายการแทน และแน่นอนครับว่าติดตามได้ทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทุ่งสงนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชเลข 63 กับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ Facebook Live AOTV ภาษาอังกฤษนะครับ เข้าไปติดตามกันได้เพื่อไม่พลาดสถานการณ์เหตุการณ์ความบันเทิงต่างๆนะครับและรายการความบันเทิงต่างๆ ในทาง AOTV นะครับ กลับมาช่วงที่ 3 นี้เหมือนที่บอกกันไว้นะครับ กับเรื่องของนักเรียนที่เรียนดีแต่ ไร้เขาเรียกว่ายากไร้นะครับ เรียนดีแต่ยากไร้ก็ต้องเอาใจช่วยกันนะครับ วันไม่ได้เรียนต่อด้วยนะครับ ต้องวอนผู้ใหญ่ใจดีที่จะช่วยเหลือ เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดครับ นี่นะฮะ วันที่ 24 มกราคม 2565 นะครับ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านหมู่ 6 ตำบลทุ่งสัง อำเภอทุ่งใหญ่ ว่ามีครอบครัวแม่ลูกอยู่หนึ่งครอบครัวที่มีฐานะยากจน หาเช้ากินค่ำ มีอาชีพรับจ้างกรีดยาง ขายผักบ้าง ขายถั่วต้มบ้าง ขายหมากแห้งบ้าง ขายเหนียวหลามบ้าง ก็มีรายได้ไม่แน่นอน บางวันมีรายได้เพียง 100 บาท บางวัน 200 บาท บางวันไม่มีเลยนะครับ รายได้ ไม่มีเลยแม้แต่บาทเดียว วันไหนไม่มีรายได้ก็ต้องเก็บผักตามริมรั้ว เพื่อมาทำเป็นอาหารประทังชีวิตไป เดี๋ยวไปฟังนะครับ เสียงสัมภาษณ์ของนางสุดาพรที่เล่าว่าตนเนี่ยนะครับเลิกกับสามี แต่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกสาวหนึ่งคนคือเนี่ยฮะนางสาวสุธิดาอายุ 19 ปีนี่แหละครับ อายุ 19 ปีที่ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านหลังดังกล่าว ซึ่งพ่อของตนอายุ 85 ปีตามองไม่เห็นละ ซึ่งก็ได้ไปกู้เงินจากธกสสร้างให้เป็นที่อยู่อาศัยตามอัตภาพ นะครับ ก็เดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ครับ นางสุดาพร
เขาช่วยเหลือเด็กมาลูกสาวคือว่าลูกสาววันเรียนเก่งนะเรียนเก่งแต่ว่าไม่มีตังค์ไม่มีตังค์คือไม่มีทุนไม่มีทุนการศึกษาคือว่าอยากให้เขาช่วยอยากให้เขาช่วยอยากให้ช่วยเหลือว่าจนให้เขาได้เรียน
น้องชอบมาที่ไหน
น้องชอบที่โรงเรียนนะมตโรค่ะ
ที่วิจัย
ที่วิชัยค่ะ
เขาเรียนปีไหน
ก็เรียนปีหนึ่งค่ะ
ถึงต้องถึงขาใหญ่ๆคาดอะไรมา
ก็ไอ้ก็
ค่าเทอม
กาเติม
จะเติมกี่บาท
มา1,000 เออ
10,000
เมื่อตอนสอบ
12,000
12,000
12,000ซึ่งกาโอก็คือ2,550 เออ2,500 2,500ซึ่งกับ
อ่า
ก็ต้องวางมัดจำมาก่อนวางมัดจำไว้ที่โอนเบิ้ลค่ะ
วันไหนก็ขนาดอ่ะ
ก็กาวัน
กำหนดไหม
ก็ไม่ได้กำหนดค่ะไม่ได้กำหนดเพราะว่าโรงเรียนต้องพูดประมาณเดือนที่5ค่ะ
แต่ว่าต้องก่อนเปิดนะ สิงหาเปิดนะจ้างกี่บาทอ่ะตอนนี้
ไม่มีสักบาทเลยค่ะ
ถึงรายได้อยู่บนเพื่ออะไรจากไหน
รายได้ก็คือ เก็บย่างจ้างวันเจ้า50ค่ะ
อืมถึง
ต้องคนรู้ก็คือ100มาปั้นกันคน50ค่ะ
พอได้กินได้อยู่
ค่ะ
ถึงนี้เพื่อเป็นไรพุง
ไอ้นี่จะเจ็บหลังค่ะเจ็บหลังไปเป็นเส้นตับดูค่ะ
เจ็บหลังนะ เป็นรับลูกเลยทำ
เส้นตับดูหม้อโรงพยาบาลถุงใหญ่นัดทุกวันคานกับวันอาทิตย์ค่ะ
ถึงนี้อยู่กันสองคนนะ
อยู่กันสองคนค่ะ
สองคนแม่ลูกนะ
วันให้คุณใจบุญช่วยส่งให้ลูกสาวได้เรียน
เนี่ยครับส่วนตัวลูกสาวเนี่ยครับอายุ 19 ปีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็จบชั้นม.6 ที่โรงเรียนทุ่งสง ขออภัยนะฮะทุ่งสังพิทยาด้วยเกรดเฉลี่ย 3.89 ครับท่านผู้ชม ก็สอบติดที่ม.เกษตรทุ่งใหญ่แต่ก็ยังกังวลเรื่องของทั้งค่าเทอมค่าหอค่าหลายค่าที่มันจะประดังเข้ามา ก็หวั่นเนี่ยจะไม่ได้เรียนต่อก็เลยต้องขออ้อนวอนนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่กำลังชมอยู่ณตอนนี้เองนะครับหรือบริเวณใกล้เคียงนะครับที่พบเห็นก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือน้องๆได้เดี๋ยวมีเสียงนะครับไปฟังเสียงของลูกสาวกันบ้างนะครับทางด้านลูกสาวว่ายังไงนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของ ลูกสาวนางสุธิดาขวัญเมืองครับ
ไม่ก็เรียน
ตอนนี้หน่วยสอบได้เลยสอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วค่ะรอเปิดมหาลัยอย่างเดียว
ตึงทีนี้ ปันปืนแล้วเงินทองอ่ะ
เงินก็ไม่ค่อยมีค่ะค่าเทอมเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ขอคนใจบุญให้ช่วยค่ะ
ช่วยหน่วยในเรียนนะ
ค่ะ
ตึงทีนี้หน่วยตั้งใจอยากเรียนมั้งไหม
อยากเรียนค่ะ
เรียน ปกติเรียนดีไหม
เรียนดีค่ะเกรดเทอม3.89ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิชัยค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเขาเรียกสาขาได้ปันปืน
คณะอุตสาหกรรมการเกษตร
คณะอุตสาหกรรมการเรียนนะตึงทีนี้สอบได้แล้ว
ค่ะ จบได้เลยค่ะ
ตึงทีนี้ไม่มีทางการเริ่ม
ค่ะไม่มีตังค์ขายเติมค่ะ
ปกตินี่ช่วยอันแม่ได้มั้งหรือเปล่า
ค่ายตัวต้มค่ะเก็บยาง มัน
ใช้ตัวสำรัด
ค่ะ
ถึงรายได้อยู่รายได้อะไรกี่บาทเลย
ได้ก็ได้ประมาณนะ ก็งาฮักกาทั่วแล้วก็ประมาณก็1,500กาทั่วก็คือ800ที่เหลือก็พอได้ใช้น้ำมันรถพอได้ซื้อกับข้าวมาค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ใหญ่ใกล้ทุกวัน
ไม่ได้ใกล้ทุกวันก็ทั่วต้นไม่โอ ตู้ไปแล้วตู้ไปตีเขาแล้วทั่วก็ต้นไม่ได้ถึงก็
อ๋อ กำไรครับรอยนี่ก็คือไม่จะได้ทุกวันอาทิตย์ได้กี่คนได้คน
ค่ะ ได้ใกล้อาทิตย์หนึ่งก็ได้ใกล้คนเดียวหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใกล้ค่ะ
โอเค
พอแม่กาบอกว่าทั่วต้นไม่โอเนาะ ที่ก็ต้องยึดต้องไปเดือนนกนู่นแล้ว
เนี่ยครับก็เป็นเสียงจากน้อง สุธิดา แล้วก็คุณแม่นะครับในด้านของคุณแม่และนี่เป็นแม่กับลูกนะครับเสื้อฟ้าเป็นลูกเสื้อเหลืองเป็นแม่บอกอีกทีนะครับเผื่อใครสับสน ก็เท่าที่เห็นนะครับเดี๋ยวทางทีมงานนะครับก็จะมีทำแบนเนอร์ ลงหน้าเพจ Facebook ของ AOTV นะครับเรื่องของหมายเลขบัญชี ที่จะสามารถเข้าไปบริจาคนะครับตอนนี้ยังไม่ทราบหมายเลขบัญชีนะครับทราบมาว่าสามารถติดต่อนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 093 625 5338 ที่ขึ้นอยู่ตรงบริเวณหน้าจอนะครับ และอีกเบอร์นะครับ 061 229 1578 ผู้ใหญ่คนดีคนไหนที่ประสงค์จะช่วยเหลือก็สามารถที่จะโทรมาที่2เบอร์นี้ได้ก่อนแต่เบื้องต้นเดี๋ยวทีมข่าวจะไปตามต่อว่าสามารถโอนเข้าช่วยเหลือในเลขบัญชีใดได้บ้าง ทาง AOTV ก็จะ ลงเป็นภาพแบนเนอร์ลงให้ที่หน้าเพจติดตามกันได้นะครับคนที่ต้องการที่จะช่วยเหลือเด็กเรียนดีอย่างนี้ยังขาดโอกาสอยู่นะครับก็รอผู้ใหญ่ใจดีมามอบโอกาสให้หรือทุกๆท่านที่พอจะช่วยเหลือได้แม้ยามเศรษฐกิจแบบนี้คนไทยยังไงก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว เดี๋ยวติดตามกันต่อที่หน้าเพจนะครับว่าเลขบัญชีเป็นเลขอะไรเดี๋ยวทาง AOTV จะจัดการลงโพสต์ไว้ให้ แต่เบื้องต้นก็สามารถโทรสอบถามได้ทางเบอร์ที่อยู่ตรงหน้าจอนี้ก่อนนะครับ นี่น่าเห็นใจครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งคือสำหรับผู้ใหญ่ใจบุญที่ต้องการช่วยเหลือค่าใช้จ่าย ในการเรียนของน้องคนนี้นะฮะนางสาวสุธิดาขวัญเมืองอายุเพียง19 ปี ที่จบจากโรงเรียนเก่ามาด้วยเกรดเฉลี่ยกว่า 3.89 ทางด้านคุณแม่ก็ไม่ไหวที่เรื่องค่าใช้จ่ายแต่ก็ไม่อยากให้ลูกเสียโอกาสเห็นลูกตั้งใจเรียนแบบนี้แล้วเห็นเยาวชนที่ตั้งใจเรียนแบบนี้แล้ว ก็วอนหน่อยครับ เพื่อที่ให้ น้องคนนี้นะครับตอนนี้คือสอบติดแล้วนะหลายๆคนตั้งคำถามมา คือก็ตอบไปเลยนะครับว่าคือน้องสอบติดแล้วผ่านสัมภาษณ์แล้ว ก็คณะอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิชัยเกษตรทุ่งใหญ่ นะครับ นี่นะครับ เป็นเรื่องของการช่วยเหลือนะครับคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ
AOTV การันตีความสุขคุณ